สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเมนู Google Sheet หรือว่า Google Doc ต่างๆนะครับ ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้นะครับเมนู Google Sheet ผมเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนเมนูให้เป็นภาษาไทยนะครับ เราจะได้อ่านได้ง่าย ๆนะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ไฟล์เลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ Setting นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จะสังเกตว่า Display Language ของเราตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรากดที่ English นะครับ มันก็จะพาเรามาหน้าภาษานะครับ คราวนี้ให้เราเลือกภาษาไทยเลยนะครับ วิธีเปลี่ยนก็คือให้เรามา edit ตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เราก็เลือกเป็นภาษาไทยเลยนะครับ พิมพ์คำว่าไทยเลยนะครับ ตอนนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็กด save นะครับ โอเค เท่านี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลต่างๆของเราจะเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ ให้เราปิดไปแล้วเราลอง refresh มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เมนูของเราก็เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีภาษาไทยให้เราอ่านออกแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ภาษา โอเค เรากดบันทึกและโหลดซ้ำนะครับ ตอนนี้เมนูต่างๆ แล้วค่าต่างๆของเรามันก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ อันนี้สามารถเอาไปใช้ได้กับ Google Sheet Google Drive Google Doc อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ